เป็นบทเรียนเกี่ยวกับจิตวิญญาณของกีฬาในฟุตบอล มันเตือนให้ทุกคนรู้ว่า ชัยชนะไม่ได้มาจากผลคะแนนเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากวิธีที่เราบรรลุเป้าหมายด้วย สามารถเห็นได้ว่า ประตูของสุภโชค สารชาติ ได้กลายเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงในชุมชนฟุตบอลอาเซียน มันไม่เพียงแค่เป็นการทำประตู แต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับจิตวิญญาณของกีฬาและความเคารพต่อคู่แข่งในโลกฟุตบอลปัจจุบัน ที่การแข่งขันมีความรุนแรงมากขึ้น การรักษาคุณค่าหลัก เช่นการเล่นอย่างยุติธรรม จะเป็นสิ่งจำเป็นเสมอในการสร้างสภาพแวดล้อมทางกีฬาที่ดีและยั่งยืน